สวัสดีครับพี่น้อง พรานต้นสายป่าครับผม พาพี่พาน้องออกมา จักสิได้ไปต่อบ่ได้ไปต่อครับพี่น้องสภาพอากาศมื้อนี้ครึ้มครับผมฝนตกเบิดคืน แต่ว่าก็นัดกับจานตู้เพิ่นไว้ก็เลยออกมาครับผมมา ซุ่มเขาซุ่มน้ำกันก่อนเบิ่งสถานการณ์ก่อนครับพี่น้องว่าสิได้ไปบ่ เอาเจ้าคุณบรรลือครับออกมาพี่น้อง มาเช็คอีกเทื่อนึงดูเป็นจังได สิคันให้ผมอีกบ่ มาหอดแล้วครับจานตู้กำลังเฮ็ดแนวกินอยู่ครับพี่น้องซื้อปลานิ่นมามาเผา กับตำบักหุ่งมาสั่นกับเบิ่งสภาพอากาศครับถ้าช่วงสายๆมันอาจสิแจ้งออกแจ้งออกคือจังไดครับนี่ครับสภาพ ฝนตกเบิดคืนเลยครับเมื่อคืนนี้ทั้งฟ้าห้องทั้งฝนทั้งลม ครับผม ก็กมาคือเก่าครับ คุณจานตู้ก็ได้ จานตู้สวัสดีครับ เขาก็ฟื้นครับหมอลำคณะใหญ่ครับผมเพิ่นเดินสายช่วงสงกรานต์ <laughs> เดินสายคักช่วงสงกรานต์สั่น นัดกันว่ามื้อนี้สิบ่กินเหล้าว่าซั่นสิไปตอนดฝนฝนตกก็พี่น้องสุดยอดอีหลี เอาครับพุ่นละครับ ไปพ้อกันอยู่ไหมพุ่นละพี่น้องสิได้ตัวบ่ได้ต่อครับผมคันได้ต่อก็เจอกันอยู่ไหมครับผมพี่น้อง นะครับเจ้าจิ๊บจวย เขาพะเนียดแล้วพี่น้องพร้อมรบครับ
เอาซ้ำนี่บ่อันนี้บ่ เอาซ้ำนี่บ่
มาหอดไม้แล้วครับพี่น้อง มีนกเสียง กลางขึ้นหาใหญ่ครับตัวหนึ่งครับกุกหนึ่งอยู่นี่ นี่ครับนกขันอยู่นี่ก็มีพี่น้องขันที่คุณก็มีครับผม แต่ตอนนี้รอจานตูกับแม่หมานเพิ่นตามมาอยู่ครับ นี่ครับผมเสียงดีๆพี่น้องนกตัวนี้ นี่ครับผมเสียงกลางคืนนี่ นี่ครับผม สภาพไม้เป็น เป็นดอนป้าหญ้าค่าเอ้ยหญ้าฟ้าหญ้าแฝกนะครับพี่น้องเป็นเดินครับผมเป็นดอน นี่ครับผม นี่ครับขันยังโบเศร้าอยู่นกตัวนี้ สงสัยจีบกันมาน้ำทางครับพี่น้องซาซา <laughs> คู่คู่รักหวานแหววคนจีบกันมาน้ำทางครับผมเพิ่นเลยฮีสาเนี่ยคุยกันน้อมแอมแอมมาพี่น้อง
เอ้ยเพิ่นลืมแนวอั่นหาเหล็กต้องไปจอดอยู่กองขยะ
อืม คัดดินี่นี่นี่เห็นเบิดเลย อืม
มีหัวเล็กเสียบค่ะพี่
ครับ เขาเศร้าอยู่ถึงหน้าเทียงนี้หรือเปล่า เออเออ เออนี่แหละจอดรถนี่แหละเอาตั้งมือละ ครับเอา ดันตู้คนน้ำมาฮอดแล้วครับผมพี่น้องเดี๋ยวเสียวหา วิธีใส่นะครับบัดนี้หาต้นใส่ก่อน เอาลุ้นน้ำกันครับพี่น้องสิเป็นจังไดสิไว้ตั้งกล้องนะครับปลาหกหลายพี่น้องซองบ่สอดเลย มันต้นไม้หลายครับผม นี่มันตีทนทางมันสิใส่เข้าไปในในมันครับผมอาจสิ บ่ได้ตั้งกล้องเพราะว่าคนสิไปเศร้าอยู่ถึงหน้าเถียงนั่นครับ พอได้หลบฝนหลบหยังพี่น้องอากาศพอดีปานใด ถ้าเบิ่งบทสรุปแล้วครับผมสิมานบ่เจ้าจิ๊บจ่อยสิมานบ่เจ้าคุณมันลือสิ สมคำลำลือบ่ครับพี่น้อง รุ่นครับผมมีเสาหักครับพี่น้อง ไป ตะขอหักครับผมก็เลยได้ใส่หย่องต่อไว้สิเด้อครับพี่น้องครับ เจ้าคุณมันลือขันข้ามือได้ครับผม ลงไปอยู่นี่พี่น้อง ไปครับ โอ้ยเจออุปสรรคไงครับพี่น้อง ไม่เสา ว่าเสาหักครับผม หักขอรอเลย เจ้าคุณมันลือกันได้ใส่หยองต่อไว้ครับผมพี่น้อง คุณ ขันโยนวันวันอยู่ เจ้าจิ๊บจอยกันมีนกเขาแล้วครับผมกำลังไปเทียงกันอยู่ เจ้าจิ๊บจอยก็ได้ ครับ นกปลาส่งขาวอยู่ครับพี่น้องเมื่อนี้ ส่งไข่อยู่แต่ว่าปัญหาหลักของผมคือใส่สูงบ่ได้ครับผม ยื้อหอดใส่ใส่หอดหันครับผม คุณขันโยนอยู่คุณเจ้า คุณมันลือก็ได้ เจ้า คุณมันลือเงียบครับพี่น้อง ย่างเขามาซองเบิ่งครับ ติดแล้วครับติดแล้วติดแล้วพี่น้อง โอ้ย ไม่รู้ว่าเป็นนกหยังนะครับเด้อ แต่ติดแล้วครับอยู่ปลายพะเนียดพอดี น่าจะเป็นนกเขาอยู่ครับ โอ้คุณมาลือจัดแล้วพี่น้อง ตายตาย พอเดี๋ยวนี้มาใส่พร้อมบัดนี้ พอดีผมสอมมันไม่สาวแล้วนะครับนี่ ผมก็เลยว่าสิมาใส่พี่น้อง ผมเลยสิว่าสิมาใหญ่เพิ่นนะสั่น โอ้เรียบร้อยแล้ว อุ้ย คุณมาลือจัดแต้มแรกแล้วครับพี่น้องเบิ้งผมผมใส่หยองโอ้ต่อไปเลยครับ เรียบร้อยครับผม ติดแล้วครับติดแล้ว นี่ครับพี่น้อง ยื้อหอดเลย นี่บริต้มเลยต่อครับ ยื้อหอดเลยครับผม ใส่หยองไปไปเลยโอ้ตายตายตายตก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  โอ้ตาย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  โอ้ลงมาแล้วครับพี่น้อง เอามาแล้วมาแล้วคุณมาเลือดจันให้แล้วครับผม เป็นนกเขาอยู่ครับผม ดู แต้มแรกแหกหมันมาแล้วพี่น้องคุณมาลือ เอาเอา ส่งสีสมคาตัวละบาทนี่เป็นนกผูอยู่ครับอู้ขาใหญ่พี่น้อง เอาเดี๋ยวผมสี เอากลับไปพุ่นแล้วครับก่อนแล้วค่อยสิมาใส่ไม้นะครับพี่น้องครับ มันแล้วมันแล้วมันแล้ว เอา ติดตามไปครับเมื่อนี้สิมีแต้มอีกบ่ บ่ได้เอาถุงมานำครับพี่น้องโอ้ยเดี๋ยวกลับไปพุ่นละ กลับไปถึงหน้าพุ่นละครับ มาหอดถึงหน้าแล้วครับพี่น้อง เอาถุงสิปลดออกมาให้เบิ่งน้ำกัน ต้นโตหน้าตาต้นโตเฉลยเป็นยังไง โอ้ ท่ามกลางอุปสรรคก็ยังมีโศกอยู่เนาะครับพี่น้องทั้งอากาศก็บ่ดีฟ้าห้องหึมหึมหึมอยู่ครับผม ไม่สาวมาหอดไม่สาวก็ฮักบัดนี้ ก็ยังดีครับผมเอาเดี๋ยวผมปลดไม้เบิ่งกันก่อนพี่น้องแป๊บนึงครับผม นี่ครับมาแล้วครับพี่น้อง ยังดีน้ำเขาวะ โอ้ไล่ข้องามอยู่ครับพี่น้องเม็ดใหญ่ๆครับผม บ่แน่ใจว่าเป็นขนบัวหรือว่า ขนหนวดแมวเด้อครับพี่น้อง อยู่ข้อนี่ครับผมมีครับผมพี่น้องมีของดีแล้ว ตามที่เห็นนี่ ตัวผู้แน่นอนแหละครับผมห้องอุกอุกอุกเลยพี่น้อง นี่ครับ งามอยู่ อู้แต้มแรกแขกมานครับผมพี่น้องโดนแล้วครับบ่ได้จับขานี่ เจ้าคุณมันลือจัดให้แล้วครับผมแต้มแรก ซบนิดหน่อยพี่น้อง หนาเล่มเหลี่ยม จะดิ้นให้นี่ <laughs> เอา เก็บไปก่อนแล้วเนาะครับเนาะเอารุ่นต่อไปครับพี่น้องเดี๋ยว เอาขึ้นอีกครับผม พักคนจังหน่อยก่อน ฝนตกครับพี่น้อง เออ สภาพ ไม้ครับฝนตกครับบัดนี้ คุณ มีหอดเสียงผู้ คุณมาลื้อลงมาก่อนครับผมพี่น้องมาพักก่อนครับ ฝนตก เจ้าจิ๊บโจยยังท่าฝนอยู่นะครับ สู่กับนกปลาอยู่ ของเพิ่นว่าปล่อยไปรถว่าซั่น กันบ่มีเถียงหน้าเถียงนี่มันแล้วแล้วนี่เปียกเบิดแล้วครับ ได้มาอีกหมายหนึ่งแล้วครับพี่น้อง <laughs> สู้กันยาวๆเลยครับมื้อนี้ เจ้าจิ๊บโจยยังบ่มีสกอร์ได้ครับเด้อเอาลงมาพักกินข้าวกินน้ำอยู่ตอนนี้ ส่วนเจ้า คุณมันลือผมใส่ขึ้นอีกแล้วครับผมคันโยนขึ้นยกนึงแล้วแล้วก็เงียบไป คุณบรรลือมีนกเขาแล้วครับพี่น้องเขารวมเลยครับผม ตอนนี้อยู่ข้างบนซ่านวาเนียเลยครับผม อยู่งาข้างบนครับผม บ่ได้ตั้งกองได้พี่น้อง คุณบรรลือคู่แล้วครับผมนกปลาคู่ครับ โอ้ยบ่เห็นน้ำกันหรอกครับพี่น้องแต่อยู่ด้านบนของพะเนียดเลยครับผม โดดบ่โดด หมุนซ้ายหมุนหัวอยู่ครับตอนนี้ หมุนซ้ายหมุนหัวอยู่พี่น้อง โดดบ่โดดคู่แล้วครับนกปลาคู่ ปลาคู่ครับผม เอา รุ่นคุณบรรลือครับผมพี่น้อง มานบ่ ปลาคู่ครับผม โอ้ย รุ่นครับรุ่น ผมคิดว่าสิเป็นง่อยอยู่งานนั่นแหละ ง่อยอีหลีพี่น้อง โดด โดดบ่โดดครับ เห็นบ่ล่ะ โอ้ยกันรุ่นยังเน่แล้วครับพี่น้อง ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว ย่างหนาย่างหลังอยู่ครับผม งัวกับสิมาพงงัวพี่น้อง งัวเพิ่นก็ไล่มาพอดีครับผม เออ เอาเอาเอา รุ่นครับรุ่นพี่น้อง สรุปแล้วลงครับผมพี่น้อง บินออกแล้วครับผม ได้แต้มเดียวแล้วมือนี้เบิดมือครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมกับจานตู้ก็ต้องขอตัวลาพี่และน้องไปก่อนครับผม กะ นี่ครับลากันด้วยผลงานของเจ้าคุณบรรลือครับผมมื้อนี้เจ้าจิ๊บจ่วยว่าได้จัดเนาะครับเนาะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ